อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูรีวิวกันอีกรอบ หลังจากที่รถคันนี้ ไม่ได้เคลือบมาเป็นเวลา หก วันแล้วนะครับ สังเกตดูว่าความเงาความฉ่ำเนี่ย มันยังคงอยู่ แต่ว่าเรามาดูความลื่นมันนิดนึงนะฮะ เราลองเหมือนเดิมครับ เอาน้ำยานาโนของเรานะครับ ลองวางดู อ่ะ มันวางได้ แสดงว่ามันไม่ลื่น ซึ่งก็ลองลูบๆดูมันก็ไม่ลื่นครับ เพราะว่าอย่าลืมว่ามันผ่านไป หก วันแล้ว แต่ว่าทีเนี้ย เราจะมาทำให้มันลื่นอีกครั้ง นะฮะ แต่ว่าเอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าสภาพของฝากระโปรงเป็นยังไงด้วยนะฮะ ทีนี้ เนื่องจากของผมอ่ะมีการเช็ดทุกวัน เพราะนั้นคราบมันจะไม่เลอะมาก แต่ทีนี้เนี่ย ผมจะมารีวิวอีกที แต่ว่า จะมาทำให้มันลื่นอีกครั้ง ทีนี้ในเบื้องต้นเลย ผมก็ต้องทำความสะอาดก่อน แล้วก็มาดูกันนะครับ อ่า เช็ดฝุ่นออกอันนี้ผมได้ตรวจสอบแล้วนะครับ ว่ามันไม่ได้มีคราบฝังแน่นอะไรมากมาย มันแค่เป็นคราบของฝุ่นนะฮะ ผมจะจัดการทำความสะอาดมัน แล้วก็เดี๋ยวจะลงน้ำยาทดสอบความลื่นดูอีกทีนะฮะ อ่ะ สมมุติว่า เอาฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้เราเช็ดละ มั่นใจแล้วว่าฝุ่นเปิ่นไม่มีนะฮะ ลองวางน้ำยาดูอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ มันจะมี มันจะมีการไหลอยู่บ้าง แต่ว่าลื่นไม่มากนะฮะ ไม่เป็นไร ทีนี้พอทำความสะอาดแล้ว นะฮะ เรามาดูกันว่าฝากระโปรงเรา มันเลอะแค่ไหนนะฮะ ดูผ้าครับ ดูสีของผ้าครับ ดูกับอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้บอกได้เลยว่า แม้ว่าตาเราจะมองไม่เห็นแต่ฝุ่นมันจะมีอยู่นะฮะ ไม่เป็นไร ทีนี้เราทำความสะอาดไปแล้ว เราลงน้ำยาเลยครับ ก็อย่าลืมนะครับ ผ้าที่แถมไปให้อันเนี้ย มันมีคุณสมบัติพิเศษสามารถทำให้เคลือบและชักเงาได้ อ่า เราจะมาลองกันเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ฉีดแล้วเช็ด นะฮะ ฉีดแล้วเช็ด เช็ดนะครับ ไม่ใช่ขัดนะฮะ ลองดูครับ ลองดู บังเอิญว่าเพิ่งขับมาจอด น้ำยามันเซ็ตเร็วเหลือเกิน เพราะฉะนั้นต้อง ต้องรีบเช็ดหน่อยนะฮะ อ่ะ ผมลองแค่นี้ก่อน นะครับ แล้วก็ เมื่อเราเช็ดแล้วเนี่ย ให้หาผ้า นะครับ แห้งๆ สะอาดๆ มาเช็ดซ้ำอีกทีเก็บงาน ทีนี้ ผมขอใช้ฝั่งนี้แล้วกันนะฮะ เพราะมันไม่เลอะ นะฮะ อ่ะ แล้วก็ลองเช็ดอีกที ซึ่งมันลื่นมากครับ มันไม่ต้องออกแรง นะฮะ ลื่นมากจริง เสร็จแล้วครับ แค่นี้ครับ สำหรับรถที่ไม่ได้ล้างมาหกวัน นะครับ แล้วเรามาลองดูว่า เมื่อเราลงน้ำยาไปแล้ว มันจะเป็นยังไง นะฮะ เห็นไหมครับมันลื่นครับ ทั้งลื่นและไหล นะฮะอันนี้คือคุณสมบัติของน้ำยาของเรานะฮะ น้ำยาเคลือบสีรถสูตรนาโนนะครับยี่ห้อ Max One ราคาไม่แพงครับผมแล้วก็ลองสังเกตคุณสมบัติของความเงาความฉ่ำมันดูนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยส่วนเนี้ยผมยังไม่ได้เช็ดมันผมจะทำความสะอาดตรงนี้เป็นหลักนะฮะไม่ได้เช็ดแล้วดูความแตกต่าง นะฮะตอนเนี้ยน้ำยาเราลื่นละพอเราเคลือบไปทีแต่ว่าฝั่งเนี้ย เรายังไม่ได้เคลือบ นะครับเรายังไม่ได้ทำความสะอาด นี่คือความแตกต่างครับระหว่างเคลือบกับไม่เคลือบแล้วพอมันลื่นอย่างนี้ฝุ่นเกาะจับน้อยมากนะทำให้ท่านไม่ต้องเสียเวลาในการทำความสะอาดเยอะ ฉีดแล้วเช็ดครับแค่นั้นนะฮะรถของท่านก็จะเงางามเช่นนี้นะฮะแล้วพบกันคลิปต่อไปครับผมขอบคุณมากครับ